ว่าท่านนายกท่านก็มี ข้าราชการนั่นแหละเป็นไม้เป็นมือนะครับเป็นคนชงเป็นอะไร ท่านนายกท่านก็คิดขึ้นมานะครับเบื้องต้นนี่นะครับมัน ของกระทรวงก็มีห่วงเวลาในการที่10 วัน 20 วันแรกนี่พวกเราก็จะประชาคม แล้วก็จัดทำคำสั่ง คณะกรรมการกองทุน จะได้มองเห็นภาพ นะครับมา รูปแบบการ รับซื้อขยะหรือยังไงมันมีหลายรูปแบบนะครับ อำเภอนะครับมีชุมชนมีบ้านหมู่บ้านที่เขาแบบเข้มแข็ง มี ผู้ใหญ่บ้านที่เขาเข้มแข็งนะครับแล้วก็ให้ทางหมู่บ้านเนี่ย บริหารจัดการเองก็ได้นะครับทางอสมทาง กรรมการหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะเป็นคนรับซื้อแยกขยะอะไรเขาจัดการได้แต่ว่า เบื้องต้นนี่ก็ เราก็น่าจะไปดูในเรื่องบัญชีนะครับในเรื่องเงินเรื่อง ทางในเรื่องลงรายได้อะไรเนี่ยในสมุดฝากเขาเนี่ยนะครับก็หลักๆของพวกเราก็ต้องเป็นคนอบตนะครับก็ต้อง ไม่ว่าจะเป็นงานธุรการงานเอกสารต่างๆมันก็ต้องเจ้าหน้าที่อบตใช่ไหมครับทางระดับหมู่บ้านเขาก็ไม่มีศักยภาพ นะครับก็ อย่างที่นำเรียนในเรื่องจัดตั้งกองทุนนะครับ20 วัน จะต้อง มีนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะดึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมาเป็นกรรมการ งานนี้ท่านนายอำเภอนะครับท่าน ก็ขับเคลื่อนอยู่แล้วนะครับท่านสั่งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วในเรื่องนี้ในการที่จะทำงานร่วมกับทางท้องถิ่นนะครับในการที่จะ จัดตั้งกองทุนเพื่อว่าจะ ดึงพี่น้องประชาชนมา โดยใช้สวัสดิการ หรือ สร้างรายได้ นะครับในการที่จะขาย ขยะนะครับส่วน ระยะ 40 วัน ก็จะเป็นการ ล่า
ครับ ก็ ไม่เคยมา แต่ก่อนผมก็อยู่ที่โพชัยนะครับโพชัยช่วงปี37นะครับ37ช่วงนะครับ ไม่ใช่37 38ครับ37นี่อยู่คน ใช่ 37ใช่อยู่ครับ ขยะซึ่ง ทางกระทรวงมหาดไทยและกรมส่งเสริมการท้องถิ่นครับก็ มีการดำเนินการมานะครับในช่วงปี2ปีที่แล้วนะครับ มีการดำเนินการมาตั้งแต่ปี62ครับปี62ในช่วงนั้นก็ดำเนินการ รายงานไปว่า 100% กัน แต่ว่าพอช่วงหนึ่งที่เป็นว่างไปเมื่อปี6 63 63 64 ประมาณนี้ นะครับ 63 64 2 ปีประมาณปี 2 ปีนะที่ไม่ได้มีการขยายผลต่อนะครับ เนื่องจากว่าเปลี่ยนผู้บริหารแล้วก็ระดับกรมระดับกระทรวงนะก็ ไม่มีการต่อเนื่อง พอ มาปี 65 66 นะครับก็มีการ เอามาทำใหม่นะครับ ปัดฝุ่นใหม่ไม่ใช่ปัดฝุ่นได้มีการ ให้ดำเนินการเรื่องของการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนในระดับครัวเรือนนะครับเพื่อเป็นการลด เรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับเรื่องของลดภาวะโลกร้อนนะครับ ก็ จังหวัดเรานะครับร้อยเอ็ดนี่เป็นจังหวัดใน section ที่2นะครับเป็น4จังหวัดแรกนี่นะครับก็จะมีจังหวัด ยโสธรนะครับ ยโสธร อำนาจเจริญนะครับ อันนี้เขาดำเนินการก่อน จังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเรานี่ดำเนินการครบ 100% คือรายงานในระบบแล้วก็ อยู่ใน22จังหวัดทั้งประเทศนะครับ22จังหวัด 22คณะกรรมการสิ่งจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอยระดับจังหวัด แล้วก็รายงานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นว่าดำเนินการครบนะครับอันนี้จังหวัดซึ่งเรามาประชุมวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ22จังหวัดนี่นะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ได้มีการ ลงมาทวนสอบนะครับ ทวนสอบ คือต้องไล่เป็นอย่างนี้นะครับตัวล็อตแรก4จังหวัดเขามาครบจังหวัดทั่วประเทศนี่เขาสุ่มมานะครับสุ่มมาคือมาลงพื้นที่จริงนี่ครึ่งหนึ่ง คือมา ลงมาทวนสอบนี่11จังหวัดนะครับครึ่งหนึ่งของ22ในบรรดา11จังหวัดนี่เลือก ให้หน่วยงานภายนอกเนี่ยมาทวนสอบมาดูพื้นที่จริงก็เลย เป็นผลในความโชคดีเพราะว่า เขาไม่ได้มาอันนี้ของเรานะครับใน step ที่2ส่วน step ที่3จังหวัดอื่นที่ นอกเหนือจาก22จังหวัดนี่คือเป็นจังหวัดที่เหลือนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ แนวทางการ ดำเนินการเรื่องจัดการ บริหารจัดการขยะนะครับถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับในปีพศนะครับในปีงบประมาณพศ 2500 แนวทางที่1ก็คือเรื่องของการ ทวนสอบนะครับทวนสอบเรื่อง จำนวนนะครับการจัดทำถังขยะเปียก รีเช็คจำนวนครัวเรือนนะครับจำนวนครัวเรือนที่รายงานเข้าไปกับที่มีอยู่จริงในปัจจุบันว่า สอบถามท่านที่มาประชุมเนี่ยเดี๋ยวจะได้ เช็คความพร้อมเนี่ยว่า ท่านไหนว่าจะสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 29 กุมภาพันธ์นี้ไม่โดยไม่มี ท่านไหนมั่นใจว่าจะทำเสร็จภายใน29 กุมภาพันธ์ ยกมือขึ้นเลยครับ แสดงความยกมือแบบให้ชื่นใจหน่อย <laughs> เอาที่ท่านไม่ยกมือนี่เพราะอะไรเพราะไม่แน่ใจ ไม่แน่ โพชัยเหรอครับ อ๋อนั่งฝั่งนั้นหมดเลย อ๋อครับ แล้วท่านที่เป็นตัวแทนท่านนายกไม่ได้มามีกี่แห่งครับยกมือหน่อยครับ ท่านรองนายกแล้วก็ท่านปลัดที่ท่านนายกติดภารกิจครับ เดี๋ยวท่านที่มาแทนท่านนายกก็ช่วยขยายผลให้ท่านนายก รับทราบ
22 จังหวัดเนี่ยเขามาสุ่มแค่ 11 จังหวัด ร้อยเอ็ดเราไม่โดนนะครับเราก็ถือว่าสบายไปแต่ว่า จะมีรอบ3อีกนะครับก็คือ เนี่ยครับผลงาน เมษา66ถึงกันยา66 6 เดือนเหมือนเดิมนะครับรอบที่2เนี่ย ทาง อบก.หรือทางส่วนกลาง
มันมีอยู่ในแนวทางที่ส่งลงมาแล้วล่ะแต่ส่วนที่อยากจะเพิ่มเติมเพราะว่าในการลงพื้นที่รีเอ็กซเรย์เนี่ยทางกรมหรือกระทรวงเนี่ยต้องการภาพถ่ายที่เราลงไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของทวนสอบก็ต้องการภาพถ่ายเหมือนกันภาพถ่าย
นะครับการก่อตั้งยากครับถ้านายกไม่เอาสายบริหารไม่เอาไม่แข็งนี่ไม่ให้ความสำคัญ นะครับไม่ให้ความสำคัญเนี่ยไปลงลุยเองไม่ทำเอง ไม่ได้ครับไม่เกิดอย่างโพธิ์ทองก็ยังไม่พบ ผมที่ก่อตั้งนะครับประชุมกับคณะกับทางเจ้าที่ปลัดรองปลัดส่วนราชการเนี่ยมาคุยและผู้รับผิดชอบงานพวกผมจังหวัดไม่มีงานเกษตรให้รับผิดชอบด้านการขยะการก่อตั้งครั้งแรกเดี๋ยวนี้ก็มีเจ้าที่นะครับโดยตรงแล้วนะครับก็ทำงานก็ไปกันได้ไปกันได้ครับแรกๆก่อตั้งโอเคคุยกับวงใน เขาก็ไม่เอาด้วยทางเจ้าที่นะครับก็ไม่ค่อยเอาด้วยถ้าเราไม่ลุยเราไม่ทำเองนายกไม่ทำเขาก็เอาอะไรที่นี่เราไปช่วยประชาชน
ตามที่ท่านนะคะได้ออกติดตามโครงการ ขยะเปียกลดโลกร้อน และก็โครงการธนาคารขยะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตามที่ท่านได้ออกตรวจติดตามนี้ในส่วนของการดำเนินงาน ท่านมองว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็จากการออกตรวจติดตามแนะนำแล้วก็ชี้แจงแนวทางการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดทั้ง 20 อำเภอนะครับ 202 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยกเว้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ โดยคณะทำงานของจังหวัดซึ่งแต่งตั้งโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ได้ออกพื้นที่มาหลายจุดหลายอำเภอแล้วนะครับก็การขับเคลื่อนก็เป็นไปในทิศทางที่ทุกคนร่วมไม้ร่วมมือนะครับเข้าใจเรื่องของการดำเนินการเรื่องของการ จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับคือ การจัดทำนี่เป็นการดำเนินการเพื่อลดขยะจากต้นทางในระดับครัวเรือนนะครับซึ่ง พี่น้องของ ทุกอำเภอนะครับแล้วก็ประชาชนในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยการนำของท่านนายกเทศมนตรีตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 202 แห่งนะครับก็ให้ความร่วมมือแล้วก็เข้าใจบริบทเรื่องของการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ก็คาดว่าการดำเนินการใน3แนวทางซึ่งกระทรวงมหาดไทยและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้แนวทางมาก็ มีความเป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ คาดว่าการดำเนินการนี่จะแล้วเสร็จภายในกำหนดเวลา ก็คือ re-x-ray เรื่องของการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนี่ ภายใน 30 วันก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับถึงวันที่ 30 มกราคม 2567 ก็ ท้องถิ่นนะครับโดยการนำของท่านนายกต่างๆ ก็มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจที่จะให้บรรลุเป้าหมายนะครับครบ 100% นะครับในส่วนของการ re-x-ray นะครับแนวทางที่ 3 ก็คือเรื่องของการจัดทำถังจัดทำธนาคารขยะนะครับกองทุนขยะนะครับ1องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น1ธนาคารขยะ อันนี้ก็มีกรอบเวลาในการดำเนินการนี่60 วันนะครับซึ่ง ทั้ง 202 อบทนะครับทั้งเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเราก็มีความเข้าใจและก็เห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในเขตท้องถิ่นนั้นๆนะครับก็มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ จังหวัดเราก็ได้กำหนด ท้องถิ่นต้นแบบที่ดำเนินการจัดทำถังขยะเปียก ที่ดำเนินการในการจัดทำและก็การบริหารจัดการที่ผ่านมา ได้ผลเป็น ที่น่าพอใจแล้วก็เป็นต้นแบบสามารถเป็นต้นแบบให้ท้องถิ่นอื่น มาศึกษาดูงานแล้วก็มาดูวิธีการบริหารจัดการเรื่องของกองทุนขยะนะครับ ในอบทต้นแบบที่จังหวัดให้อำเภอเป็นคนคัดเลือกแล้วก็รายงานจังหวัดมานะครับซึ่งจะ ขยายผลไปนะครับทั้ง 20 อำเภอก็ให้แต่ละอำเภอนี่คัดเลือกอบทต้นแบบที่มีการบริหารจัดการกองทุนขยะธนาคารขยะนี่ดีเด่นนะครับที่ท่านคิดว่าบริหารจัดการ เป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับการบริหารจัดการประสบผลสำเร็จนี่นะครับคัดเลือกมา1แห่ง แล้วก็ให้เป็นต้นแบบสำหรับอบทที่เหลือที่ยังไม่ดำเนินการในการจัดทำถังขยะเปียกนะครับให้ขยายผลให้เต็มพื้นที่นะครับในรอบกรอบ 60 วันที่กระทรวงมหาดไทยและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดมาครับ
ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ขอพลังของท้องถิ่นของเรานะคะ ที่จะขับเคลื่อนหน่อยค่ะ